ด้วยขนาดตัวที่ใหญ่มหึมาของทั้งสองทำให้ลำน้ำชีตรงจุดนั้นเกิดคลื่นยักษ์กระแทกสองฝั่งอย่างรุนแรงนะครับบักเฮ้าเนี่ยเห็นว่าการต่อสู้ครั้งนี้หนักหนายิ่งนักประกอบกับมีนางคำบางนั่งอยู่บนหลังด้วยหากฝืนสู้ต่อไปเนี่ยคงจะไม่ไหวเป็นแน่บักเฮ้าจึงต้องรีบพาคำบางหนีครับแต่ถ้าหากจะให้คำบางขี่หลังในขณะที่กำลังหนีอยู่เนี่ยคำบางอาจจะตกน้ำแล้วถูกบักนนจับกินได้บักเฮ้าจึงใช้ปากคาบคำบางเอาไว้แล้วก็ว่ายน้ำหนีอย่างรวดเร็วครับแต่ทว่าบักนนก็ไม่ละความพยายามนะทุกคนมันได้ว่ายน้ำตามบักเฮ้ามาเช่นกันเพียงไม่นานเนี่ยบักนนก็ตามมาถึงตัวบักเฮ้าแล้วก็ใช้ปากของมันงับบักเฮ้าเข้าอย่างจังบักเฮ้าจึงต้องหันหลังกลับมาต่อสู้กับบักนนอีกครั้งครับจังหวะที่กำลังวุ่นวายกับการต่อสู้อยู่นี่แหละครับทุกคนบักเฮ้าได้เผลอกลืนคำบางลงไปในท้องครับการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยบักเฮ้าเป็นฝ่ายชนะโดยที่จระเข้